สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการอธิบายขั้นตอนการจัดเตรียมเอกสาร และเรียงเอกสารเพื่อยื่นแบบคำขอกู้ยืมเงิน กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ นิสิตที่ประสงค์จะขอกู้ยืมเงิน จะต้องศึกษาการจัดเตรียมเอกสาร และการจัดเรียงเอกสารการยื่นกู้ยืมเงินให้ละเอียด ครบถ้วนถูกต้อง ตามตัวอย่างที่จะชี้แจงดังต่อไปนี้นะคะ หากนิสิตยื่นเอกสารไม่ครบถ้วนถูกต้อง จะมีผลต่อการพิจารณาอนุมัติการให้กู้ยืมเงิน กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ สำหรับการจัดเรียงเอกสารการยื่นกู้ จะต้องใช้เอกสารแนบอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียงเอกสารไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอกสารที่ 1 คือแบบคำขอกู้ยืมเงินกยศ.ม.นเรศวร เมื่อนิสิตพิมพ์เอกสารออกมาแล้ว จะมีจำนวนหน้าไม่เท่ากัน บางคนมีแค่ 2 หน้า หรือบางคนอาจจะมี 3 หน้า ขึ้นอยู่กับข้อมูลมากน้อยของแต่ละคนค่ะ นิสิตจะต้องพิมพ์เอกสารเป็นแบบหน้าหลัง โดยจะต้องติดรูปถ่ายที่มุมขวาบนของเอกสารแผ่นแรก ให้นิสิตตรวจข้อมูลผู้ขอกู้ยืมเงินว่าถูกต้องหรือไม่ โดยข้อมูลส่วนใหญ่จะถูกดึงมาจากที่นิสิตได้กรอกไว้ในฐาน REG อยู่แล้ว ต่อไปเรามาดูจุดที่นิสิตอาจจะกรอกข้อมูลมาผิดกันบ่อยนะคะ เรามาดูกันที่ข้อ 6 ว่านิสิตเคยกู้ยืมเงินมาแล้วหรือไม่ ถ้าเคยก็ให้กรอกข้อมูลมาด้วย โดยให้เรียงลำดับปีการศึกษาที่เคยกู้มาให้ครบถ้วน บางคนอาจจะเคยกู้มาตั้งแต่ตอนอยู่ม.4 ก็ให้เริ่มกรอกข้อมูลมาตั้งแต่ม.4 เลยนะคะ ต่อไปให้ดูข้อที่ 11 สถานภาพการสมรสของบิดามารดา ว่าอยู่ด้วยกันหรือหย่าร้าง ให้กรอกข้อมูลมาตามความเป็นจริง ถ้าอยู่ด้วยกันจะต้องใช้เอกสารทั้งของบิดาและมารดา ถ้าแยกกันอยู่หรือหย่าร้าง ให้ใช้เอกสารของคนใดคนหนึ่งที่นิสิตอยู่ด้วย แต่ถ้าไม่ได้อยู่กับบิดามารดาเลย อยู่กับลุงป้านาอา ก็ใช้เอกสารของคนที่เป็นผู้อุปการะด้านการเงินของนิสิตค่ะ ต่อไปข้อที่ 12 พี่น้องร่วมบิดามารดา วงเล็บรวมผู้ขอกู้ยืม ตอนกรอกจำนวนรวมทั้งหมดมาให้นับรวมตัวนิสิตผู้กู้เองด้วย แล้วก็กรอกข้อมูลพี่น้องในตารางมาให้ครบถ้วน ต่อไปให้ตรวจสอบความถูกต้องความประสงค์ขอกู้ ค่าเล่าเรียนกับค่าครองชีพ ต้องเลือกมาให้ตรงกับแบบคำขอกู้ในระบบกยศ.ใหญ่ หลังจากนั้นให้ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้องอีกครั้ง หากพบข้อมูลไม่ถูกต้อง ให้รีบเข้าไปดำเนินการแก้ไขในระบบให้ถูกต้อง หากมั่นใจว่าข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้ว ให้นิสิตลงชื่อในช่องผู้กู้ยืมที่มุมด้านล่างขวาของเอกสารค่ะ เอกสารที่ 2 คือแบบคำขอกู้ยืมเงินกยศ.ใหญ่ ลำดับแรกเลยนะคะ ให้นิสิตตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลสถานศึกษาว่าถูกต้องหรือไม่ โดยที่ถูกต้องนะคะจะมีข้อมูลตามนี้ คือ ชื่อสถานศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวร ปีการศึกษา 2563 ภาคการศึกษาที่ 1 ส่วนคณะให้เลือกคณะที่นิสิตสังกัดได้เลยค่ะ ระดับปริญญาตรี เวลาการศึกษาตามหลักสูตร จุดนี้นิสิตมักผิดกันบ่อยค่ะ บางคนสับสนใส่ข้อมูลเป็นชั้นปีมาแทน ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ การเรียนการสอนให้เลือกเป็นโครงการปกติ ชั้นปีที่ท่านจะขอกู้ ก็ให้ใส่ชั้นปีที่นิสิตกำลังศึกษาอยู่ได้เลยค่ะ ต่อไปให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลบุคคล จะขอเน้นย้ำในส่วนของรหัสนักศึกษาห้ามผิดโดยเด็ดขาด ถ้ารหัสนักศึกษาผิดจะมีผลต่อการโอนเงินคืนให้กับนิสิตชั้นปีที่ 1 กรณีที่สำรองเงินจ่ายค่าเทอมเทอม 1 ไปก่อน มหาวิทยาลัยจะโอนเงินคืนให้ตามรหัสนิสิตที่ได้กรอกข้อมูลไว้ อีกกรณีหนึ่งคือจะมีผลกับการขึ้นประเภท R ในฐาน REG เพราะนิสิตผู้กู้ยืมเงินกยศ.ม.นเรศวร เมื่อทำกระบวนการการกู้ยืมเงินเรียบร้อยแล้วในแต่ละภาคการศึกษา นิสิตไม่ต้องสำรองเงินจ่ายค่าเทอมค่ะ ต่อไปคือข้อมูลบิดามารดาหรือผู้ปกครอง นิสิตจะต้องใส่ข้อมูลอาชีพ รายได้ผู้ปกครอง ให้ตรงกันกับเอกสารคำขอกู้ยืมเงินในระบบกยศ.มน.ด้วย ต่อไปคือความประสงค์ขอกู้ ม.นเรศวรมีให้เลือกกู้ได้2อย่าง คือค่าเล่าเรียนกับค่าครองชีพ ส่วนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา ม.นเรศวรไม่มีให้กู้ แต่ถ้าเป็นแบบคำขอกู้กยศ.ลักษณะที่ 2 หรือกรอ.เดิม ระบบจะเลือกค่าเกี่ยวเนื่องกับการศึกษามาให้โดยอัตโนมัติ นิสิตจะไม่สามารถเอาออกได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้นิสิตเลือกค่าเล่าเรียนกับค่าครองชีพมาให้ถูกต้องก็พอ หลังจากนั้นให้นิสิตตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้องอีกครั้ง หากพบข้อมูลไม่ถูกต้อง ให้รีบเข้าไปดำเนินการแก้ไขในระบบให้ถูกต้อง หากมั่นใจว่าข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้ว ให้นิสิตลงชื่อในช่องผู้ขอกู้ยืมที่ด้านล่างขวาของเอกสารค่ะ เอกสารที่ 3 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้ยืมเงิน จะต้องถ่ายเอกสารให้อยู่ในแผ่นเดียวกัน โดยให้บัตรประชาชนอยู่ด้านบน และให้ทะเบียนบ้านอยู่ด้านล่าง ขอย้ำเตือนว่าบัตรประชาชนจะต้องไม่หมดอายุ และทะเบียนบ้านจะต้องมี2ส่วนนะคะ คือส่วนที่เป็นรายการเกี่ยวกับบ้าน และส่วนที่เป็นชื่อของผู้กู้ยืม ผู้กู้ยืมจะต้องเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง และถ่ายเอกสารมาให้ชัดเจน ห้ามใช้วิธีสแกนเอกสาร หรือใช้มือถือถ่ายมาเด็ดขาดนะคะ จะต้องถ่ายเอกสารจากฉบับจริงเท่านั้นจำนวน1ฉบับค่ะ เอกสารที่ 4 คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของบิดา จะต้องถ่ายเอกสารให้อยู่ในแผ่นเดียวกัน โดยให้บัตรประชาชนอยู่ด้านบน และให้ทะเบียนบ้านอยู่ด้านล่าง บัตรประชาชนจะต้องไม่หมดอายุ และทะเบียนบ้านจะต้องมี2ส่วน คือรายการเกี่ยวกับบ้าน และส่วนที่เป็นชื่อของบิดา ให้บิดาเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง และถ่ายเอกสารมาให้ชัดเจน ห้ามใช้วิธีสแกนเอกสาร หรือใช้มือถือถ่ายมาเด็ดขาด จะต้องถ่ายเอกสารจากฉบับจริงเท่านั้นจำนวน1ฉบับค่ะ เอกสารที่ 5 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของมารดา จะต้องถ่ายเอกสารให้อยู่ในแผ่นเดียวกัน โดยให้บัตรประชาชนอยู่ด้านบน และให้ทะเบียนบ้านอยู่ด้านล่าง บัตรประชาชนจะต้องไม่หมดอายุ และทะเบียนบ้านจะต้องมี2ส่วน คือรายการเกี่ยวกับบ้าน และส่วนที่เป็นชื่อของมารดา ให้มารดาเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง และถ่ายเอกสารมาให้ชัดเจน ห้ามใช้วิธีสแกนเอกสาร หรือใช้มือถือถ่ายมาเด็ดขาด จะต้องถ่ายเอกสารจากฉบับจริงเท่านั้นจำนวน1ฉบับค่ะ เอกสารที่ 6 เอกสารรับรองรายได้ครอบครัว กรณีผู้ปกครองที่มีรายได้ประจำ ให้ใช้หนังสือรับรองรายได้ หรือสลิปเงินเดือนของเดือนล่าสุดก่อนยื่นกู้ จากต้นสังกัดเท่านั้น ห้ามใช้หนังสือรับรองรายได้แบบกยศ102 เด็ดขาดนะคะ กรณีผู้ปกครองไม่มีรายได้ประจำ ให้ใช้หนังสือรับรองรายได้แบบกยศ102 โดยหนังสือรับรองรายได้กยศ102 ห้ามใช้น้ำยาลบคำผิดหรือขีดฆ่าเด็ดขาด และต้องแนบสำเนาบัตรข้าราชการผู้รับรองรายได้มาด้วย บุคคลที่สามารถเซ็นรับรองรายได้ได้ คือข้าราชการระดับ 5 ขึ้นไปหรือเทียบเท่า หรือผู้บริหารสถาบันการศึกษา หรือผู้ปกครองท้องถิ่นระดับผู้ใหญ่บ้านขึ้นไป คือผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันเท่านั้นค่ะ ให้นิสิตเช็คความถูกต้องของรายได้ผู้ปกครอง จะต้องเป็นรายได้ทั้งปีก่อนหักค่าใช้จ่าย และรายได้จะต้องเหมือนกันทุกเอกสาร ทั้งในแบบคำขอกู้กยศสำนักงานใหญ่ กยศมน และหนังสือรับรองรายได้ครอบครัวค่ะ เอกสารที่ 7 สำเนาบัตรข้าราชการผู้รับรองรายได้ กรณีผู้ปกครองไม่มีรายได้ประจำ ต้องแนบสำเนาบัตรข้าราชการในการรับรองรายได้ สำเนาบัตรข้าราชการผู้รับรองรายได้ห้ามหมดอายุเด็ดขาด ผู้รับรองรายได้จะต้องเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง และถ่ายเอกสารมาให้ชัดเจน ห้ามใช้วิธีสแกนเอกสาร หรือใช้มือถือถ่ายมาเด็ดขาด จะต้องถ่ายเอกสารจากฉบับจริงเท่านั้นจำนวน 1 ฉบับค่ะ เอกสารที่ 8 รูปถ่ายบ้านและแผนที่บ้าน รูปถ่ายบ้าน นิสิตต้องถ่ายภาพจากด้านหน้าของบ้านมาให้ชัดเจน มองเห็นบ้านเต็มหลัง ส่วนแผนที่บ้าน วาดแผนที่บ้านให้ชัดเจน กรณีที่นิสิตอยู่ต่างจังหวัด ไม่ต้องเริ่มวาดจากม.นเรศวรก็ได้ค่ะ ให้เริ่มจากสถานที่ใหญ่ๆใกล้บ้าน เช่น บิ๊กซี โลตัส โรงเรียน โรงพยาบาล โดยระบุจุดสังเกตที่เห็นเป็นสถานที่เด่นชัด พร้อมระบุระยะทางมาด้วยนะคะ เอกสารที่ 9 ใบแสดงผลการศึกษา กรณีนิสิตชั้นปีที่ 1 ให้ใช้ใบแสดงผลการเรียนของระดับมัธยมศึกษา กรณีนิสิตชั้นปีที่ 2 ถึง 6 ให้ใช้ใบแสดงผลการเรียนของปีก่อนยื่นกู้ พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องจำนวน 1 ฉบับค่ะ เอกสารที่ 10 เอกสารกิจกรรมจิตอาสา กรณีนิสิตชั้นปีที่ 1 อนุโลมให้ใช้จิตอาสาอย่างน้อย 1 กิจกรรม แต่ต้องไม่น้อยกว่า 3 ชั่วโมง โดยแนบเอกสารหลักฐานการทำจิตอาสามาด้วยนะคะ กรณีนิสิตชั้นปีที่ 2 ถึง 6 ให้ใช้ใบแสดงผลการเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตร Activity Transcript System ไม่น้อยกว่า 36 ชั่วโมง นิสิตจะต้องเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องมาด้วยจำนวน 1 ฉบับค่ะ เอกสารที่ 11 หนังสือแสดงความคิดเห็นอาจารย์ที่ปรึกษา กยศ103 กรณีนิสิตชั้นปีที่ 1 อนุโลมไม่ต้องแนบหนังสือแสดงความคิดเห็นอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ กรณีนิสิตชั้นปีที่ 2 ถึง 6 ให้นิสิตแนบหนังสือแสดงความคิดเห็นของอาจารย์ที่ปรึกษามาด้วยค่ะ เมื่อนิสิตเตรียมเอกสารและจัดเรียงเอกสารครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ให้นิสิตจัดส่งเอกสารแบบคำขอกู้ยืมเงินพร้อมเอกสารแนบ ไปยังที่อยู่ที่คณะนิสิตสังกัดแจ้ง ตามระยะเวลาที่คณะกำหนดเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ